พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวี บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้อง
สวัสดีค่ะคุณแม่คะวันนี้น้องป้อมได้มาเยี่ยมเยียนนะคะ
ค่ะ
ได้มา สอบถามเนาะว่าตั้งแต่อบรมฝึกทำกล้วยสติ๊กไปนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะได้มีโอกาสมาวันนี้ก็เลยอยากจะมาขอสัมภาษณ์คุณแม่นิดนึงค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็มีรายได้ได้เดือนหนึ่งก็ได้800เดือนไหนก็ได้1,000ก็ได้ลดรายจ่ายไปเดือนละ300-400
อืม จ้ะ
ก็ได้ให้ลูกให้หลานซื้อขนมซื้ออะไรไปจ้ะ
อืมแล้วคุณแม่ขายที่ไหนคะ
ขายในชุมชนในบ้านหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ
อืมแล้ววัตถุดิบนี้คุณแม่หาซื้อจากที่ไหนเอ่ย ในชุมชน
มีต้นจ้ะ ในชุมชนหมู่บ้านของเรานี่แหละ
ทำไม่ยากเนาะ
จ้ะ
ทำง่ายแล้วตอนนี้มีเห็นอะไรเนี่ยใบเตยใช่ไหมคะมาเป็นส่วนประกอบของ
ใบเตยค่ะ จ้ะ
กล้วยสติ๊กด้วยให้มีกลิ่นหอมเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เป็นยังไงคุณแม่มีอาชีพเสริมเนาะสามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็ลดรายจ่าย
จ้ะ จ้ะ
นะคะสุดยอดมากเลยนะคะ โครงการนี้ดีมากเลยค่ะ
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทา น้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง
การทำกล้วยสติ๊ก อิหยังคือหนึ่งเฮ็ดให้เราได้มีรายได้ต่อยอดให้เราได้มีอาชีพเลี้ยงครอบครัว เป็นรายได้เสริมจากการเฮ็ดกับข้าวแล้วก็นำกล้วยของ ในหมู่บ้านที่เขาปลูกเราปลูกได้มา ให้เราได้มี รายได้เสริมมาเลี้ยงครอบครัว ดีมากเลยจ้ะ
ดิฉันชื่อนางบุญงามมูลอุดม อยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 12 ตำบลละเวียง อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ เป็นผู้ฝึกอบรมโครงการฝึกอาชีพประชาชน พัฒนาคนทุกช่วงวัยตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาชีพที่เลือกคืออาชีพทำกล้วยสติ๊ก ความประทับใจต่อโครงการฝึกอาชีพในครั้งนี้ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เป็นการแปรรูปกล้วยธรรมดาให้เป็นอาหาร น่ารับประทานมากขึ้น เพิ่มรายได้ในครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุนารีโพแก้ว อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 88 หมู่ 6 ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นผู้ฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมอาชีพประชาชนพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาชีพที่ดิฉันเลือกฝึกคืออาชีพการทำกล้วยสติ๊ก ดิฉันมีความประทับใจในโครงการครั้งนี้คือ เนื้อหาของการอบรมนำไปใช้ได้จริง ได้แนวคิดในการประกอบอาชีพ ทำให้มีอาชีพเสริมเพิ่มอีกทางหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบหาได้ง่ายจากชุมชน ได้ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนจริงๆ ทำให้เรียนรู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง เป็นการแปรรูปกล้วยให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดรายจ่าย และสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุติมากรบุญศรีอายุ 43 ปี อยู่บ้านเลขที่ 133 เป็นตัวแทนของพ่อชื่อนายเข็นบุญศรี ได้เข้าร่วมฝึกอบรมการทำกล้วยสติ๊ก จากกรมการพัฒนาชุมชนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ หลังจากที่อบรมแล้วดิฉันได้นำมาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน ลดรายจ่ายในครัวเรือน สร้างรายได้โดยเฉลี่ยเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มอบโอกาสในการฝึกทักษะอาชีพในการทำกล้วยสติ๊กให้ดิฉันค่ะ